สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปกันที่กระทรวงวัฒนธรรมเปิดเวทีเด็กเยาวชนทั่วประเทศ ประกวดสื่อดีรู้วิธีต้านข่าวปลอม พร้อมนำคลิปวิดีโอยังเป็นไทยวัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่น เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่า จากนโยบายของรัฐบาลด้านการพัฒนาคนและสังคมที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะนโยบายและมาตรการทางวัฒนธรรม ปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมมียุทธศาสตร์การดำเนินงานเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมอย่างมีเป้าหมาย มุ่งเน้นการป้องกันและการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้แก่สังคมมากกว่าการแก้ไขพฤติกรรม หรือความเบี่ยงเบนทางวัฒนธรรมต่างๆยิ่งในยุคข้อมูลข่าวสารไร้พรมแดน สถานการณ์ของสังคมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากเด็กและเยาวชนไม่มีภูมิคุ้มกันในการเลือกรับกลั่นกรองข้อมูลข่าวสาร อาจเกิดผลในทางที่ไม่เหมาะสม อาทิในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้เกิดชีวิตวิถีใหม่ New Normal ทั้งในเรื่องวิธีคิด วิธีเรียนรู้ วิธีสื่อสาร โดยเฉพาะการสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือ การเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวก ซึ่งอาจได้รับข้อมูลทั้งดี และไม่เหมาะสม การกลั่นแกล้งหรือรังแกกันในโลกออนไลน์ หรือการเผยแพร่ข่าวปลอม ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อตนเองครอบครัวสังคม และต่อภาพลักษณ์ของประเทศ โดยได้มอบหมายให้นายประสบเรียงเงิน รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการสร้างและขยายเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ภายใต้โครงการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 การขับเคลื่อนกิจกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้เด็กและเยาวชนทั่วประเทศกว่า 1,150 คน ได้เรียนรู้ข้อมูลด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ประกอบด้วย 1. การสร้างและขยายเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม 2. การประกวดคลิปวิดีโอยังเป็นไทยวัฒนธรรมวิถีใหม่ของวัยรุ่น และ 3. การนำผลงานของเด็กและเยาวชนมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยผ่านช่องทาง สื่อออนไลน์ สื่อโทรทัศน์ ถือเป็นการเปิดพื้นที่แสดงออกทางความคิดเห็น ในมุมมองของคนรุ่นใหม่สะท้อนถึงปัญหาสังคม วิธีการเรียนรู้ สร้างความเข้าใจ อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข รวมไปถึงการสืบสานงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ประเทศ ที่สำคัญเด็กและเยาวชนได้ทำกิจกรรมรู้เท่าทันสื่อ สร้างภูมิคุ้มกันของสังคมในมิติทางวัฒนธรรม เกิดการขยายเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ อันจะนำไปสู่การแจ้งเตือนภัยสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยหวังว่าเด็กและเยาวชน จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อ การใช้สื่อดิจิทัลอย่างปลอดภัย สร้างสรรค์ รู้เท่าทันประเด็น ปัญหาเชิงวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากสื่อ ฝึกกระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์ วิพากษ์ ทดลอง เปรียบเทียบการใช้สื่ออย่างรู้เท่าทันและมีวิจารณญาณร่วมกันทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมในการใช้สื่อดิจิทัล และเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม ที่สำคัญรู้จักใช้สื่อดิจิทัลในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ในแต่ละภูมิภาค ในมิติทางวัฒนธรรมให้กับเครือข่าย อาสาสมัครเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม ตลอดจนสามารถการขยายเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในพื้นที่ให้มากขึ้นก่อให้เกิดสังคมรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล และการพัฒนาประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ